สวัสดีครับ สมาชิกที่เคารพและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน สำหรับวิดีโอต่อไปนี้ก็ นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องวิกครับ ก็ คนที่ ใส่วิกก็คนที่ ไม่หัวล้านก็ คล้ายๆว่าจะ ต้องทำ ตัดผมมา โกนผมมาหลังจากบวช พระ หรือว่าอะไรทำนองนั้นนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ เป็นเรื่องเล่าจาก ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่เขาเคยเปิดร้าน เสริมสวยนะครับ เขาก็เล่ามาความว่า เมื่อก่อนที่ฉัน ไม่เคยเชื่อในเรื่องของอาถรรพ์ต่างๆเลย แม้กระทั่ง ในเรื่องของหมอดูทำนายใจทักโชคชะตา นานาก็ไม่เคยนึกจะเชื่อ จนกระทั่งเมื่อปีที่ผ่านมา ได้เกิดเรื่องราวแปลกประหลาดบางอย่างในครอบครัวของดิฉัน จึงเป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ฉันหันมาสนใจในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก และถึงแม้จะไม่ค่อยเชื่อแต่ก็ไม่กล้าลบหลู่เป็นอันขาดนะครับ เขาบอกว่าเดิมที่ฉันเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ จนกระทั่งเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ดิฉันเป็นผู้หนึ่งซึ่งต้องออกจากงานประจำและต้องหันมาประกอบอาชีพทางด้านอื่นๆอย่างน้อย ก็พอได้มีรายได้ ใช้จ่ายไปวันๆก็ยังดีนะครับ ดิฉัน เป็นคนที่ชอบความสวยงาม เลยคิดว่าน่าจะไปเรียนทางด้านร้านเสริมสวย เพิ่มเติมเพราะ แต่ก่อนก็พอจะมีพื้นฐานอยู่บ้างแล้ว ตั้งใจว่าเมื่อเรียนจบหา งานทางด้านเสริมสวย อีกสักระยะหนึ่ง นะครับ แล้วค่อย หาเงิน แล้วค่อยใช้เงินก้อนที่ได้มาจากถูกปลดงานมาเปิดร้านเสริมสวยเล็กๆภายในหมู่บ้านที่อาศัยอยู่นี้ ดิฉันได้ไปเรียนฟื้นฟูความรู้เดิม อยู่ช่วงระยะหนึ่ง แล้วจากนั้นก็ไปเรียนเพิ่มเติมจนกระทั่ง ประมาณ8 เดือน ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางสามารถจบออกมาพอที่จะทำงานร้านเสริมสวยใหญ่ๆได้ เพื่อเป็นการหาประสบการณ์ก่อน มาเปิดร้านของตัวเอง ตามที่วางแผนไว้ นะครับ ก็ประมาณ6 เดือนหลังจากที่ หันมาเปิดร้านเองเป็นร้านเล็กๆอยู่ตรงหน้าหมู่บ้าน โดยขอเช่าพื้นที่ ของชาวบ้าน ซึ่งมีบริเวณค่อนข้างกว้าง ทำเลเหมาะสำหรับก่ออิฐทำเป็นร้านเล็กๆและเป็นกำแพงรั้วบ้าน ทำเป็นด้านหน้าซึ่งเมื่อ ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ออกมาดูเป็นร้านเสริมสวยเล็กๆก็ดูดีพอสมควร ดิฉันตกแต่งร้านด้วยอุปกรณ์ง่ายๆซึ่ง ที่ร้านเสริมสวยจะขาดไม่ได้ก็คือหุ่นวิกผม ซึ่งตามปกติร้านทำผมทั่วไปจะต้องมีหุ่นโชว์หน้าร้านอยู่แล้ว เผื่อใครเดินไปเดินมา จะได้เห็น ประมาณเกือบๆ1 อาทิตย์ได้มีคุณป้าคนหนึ่ง มีลักษณะแต่งตัวเป็นชาวบ้าน ได้มาเสนอขายวิกผมในราคาถูกมาก เมื่อดิฉันเห็นวิกที่แกนำมาเสนอขายก็พอใจมาก เพราะเป็นเส้นผมที่ใช้ทำวิกอันมีความสวยงามมากและเป็นประกาย สะท้อนสีดำมันเงางาม เป็นวิกผมขนาดความยาวประมาณครึ่งหลัง และ ทำจากผมจริงๆ คนเราไม่ใช่ผมเทียม มีขายไม่ใช่ผมเทียมที่มีขายอยู่ทั่วไปนะครับ ทำด้วยวิกทำด้วยผมจริงๆ เมื่อตกลงราคากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดิฉันก็ได้วิกผมอันนั้นมาใส่หุ่นโชว์ไว้ที่หน้าร้าน และเมื่อลูกค้าไม่ว่าคนไหนไปคนไหนมาก็ต้อง เอ่ยปากชมกันแทบทุกคนเพราะวิกผมอันนี้ ยาวสลวยสวยงามมากมีลูกค้าบางราย ชอบมากถึงขนาดออกปากขอซื้อ แต่ดิฉันไม่ อยากขายให้ เพราะตัวเองก็ชอบวิกผมอันนี้มากเหมือนกัน ประมาณ2 สัปดาห์หลังที่ดิฉันเปิดร้านเสริมสวยนี้ ได้มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น โดยมันเริ่มจากในคืนหนึ่ง หลังจากที่ดิฉันเลิกร้านประมาณ3 ทุ่ม เดินกลับบ้าน อยู่ไม่ห่างไกลนัก คืนนั้นพี่สาวและพี่เขยได้ออกไปงานเลี้ยง และเดินทางกลับมาถึงบ้านประมาณเที่ยงคืน ขณะที่เขากำลังจอดรถอยู่ไม่ห่างจากร้านเพื่อลงเปิดประตู บ้านนั่นเองพี่สาวดิฉันได้เล่าแก ให้ฟังว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในร้าน ตอนแรกๆแกก็ยังนึกว่าเป็นดิฉันนั่งอยู่เพิ่งเพ่งมองไปปรากฏว่า ไม่เห็นร่างของหญิงสาวคนนั้นแล้ว สร้างความแปลกใจให้กับพี่สาวของฉันมาก รุ่งเช้าเมื่อฉันเดินทางจากบ้านมาเปิดร้านตามปกติ แกก็ถามถึงเรื่องเล่า สิ่งที่แกเห็นให้ดิฉันฟัง แต่ขณะที่เรา ยังไม่ได้คิดอะไรมาก และ ขอโทษว่าตาฝาดไปก็ได้ เพราะขณะที่หญิงสาวคนนั้น เห็นคนนั้นก็เป็นเวลาดึกมากแล้ว ไม่เพียงแต่พี่สาวของดิฉันจะเห็นหญิงสาวคนนั้น เพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะเหตุการณ์ทำนองเดียวกันนั้นได้เกิดขึ้นอีกหลายๆครั้ง ดิฉันซึ่งได้ รู้จากบางครั้งลูกค้าเข้ามาทำผมอยู่เรื่อยๆ แต่เขาก็ คิดว่าเป็นดิฉันจึงไม่ได้แปลกใจอะไรมาก เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ลักษณะทักทายกัน เมื่อคืน คงกลับดึก เนื่องจากดิฉันไม่เปิดร้านเกิน4 ทุ่มเลยสักครั้ง เนื่องจากดิฉัน ไม่เคยเปิดร้าน เลย4 ทุ่มสักครั้งแต่ผู้คนที่พบเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวมักจะเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืน หรือ ไม่ก็ใกล้เคียงดิฉันก็ ประหลาดใจยิ่งนัก ประหลาดใจอยู่นานจนกระทั่งวันหนึ่ง ไม่รู้นึกอะไรดิฉันได้นำวิกผมดังกล่าวนี้กลับไปที่บ้านด้วย และคืนนั้นเอง ที่ดิฉันต้องพบกับเรื่องราวแปลกประหลาดอันเหลือเชื่อ เมื่อดิฉันกลับถึงบ้านได้นำวิกผมไปวางไว้หน้าโต๊ะรับแขก หลังจาก นั้นก็ ไปจัดการกับกิจวัตรประจำวันของตัวเอง โดยลืมวิกผมที่นำมาด้วยสนิท พอตกดึกดิฉันกำลังนอนหลับอยู่นั้น หูของฉันแว่วได้ยินเสียงร้องไห้ของใครคนหนึ่งดังมากระทบ หู แรกๆมันก็ดังแว่วๆอยู่ห่างๆแต่สักครู่หนึ่งก็ได้ยินชัดเจนขึ้น ในที่สุดมันก็แว่วเข้าหู มาในระยะไม่ห่างเท่าใดนัก เมื่อฉันรู้สึกตัวตื่นขึ้น ร้องเรียก และได้ยินเสียงร้องไห้ดังอยู่นั้น ได้รู้สึก อย่างชัดเจนว่ามันดังมาจากข้างล่างบ้านของดิฉันนั่นเอง เสียงร้องนั้นยังคงดังอย่างต่อเนื่องเป็นเสียงร้องไห้คร่ำครวญร้องไห้แบบอย่างช้าๆสลับ กับเสียงพูดพึมพำ ไม่ได้ฟังไม่ได้สับ นะครับแต่ ดิฉันรู้สึกแปลกใจ และพยายามที่จะเอียงหูฟัง อะไรก็ไม่รู้เรื่อง ดิฉัน ก็ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอะไรเลยจึงลุกขึ้นจากที่นอนแล้วเดินลงมา ดูที่ห้องข้างล่างก็ไม่เห็นมีใคร ทุกอย่างดูเป็นปกติ และเสียงต่างๆก็ได้เงียบหายไป รุ่งเช้าดิฉันถามสามีว่า ได้ยินเสียงอะไรหรือไม่ ก็ได้รับคำตอบว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ดิฉันก็เลิกสนใจในเรื่องราวดังกล่าว จากนั้นจึงแต่งตัวและออกจากบ้านไปเปิดร้านตามปกติ โดยลืมเสียสนิทว่าไม่ได้หยิบวิกผมติดมือมาด้วย และตกค่ำในวันนั้นดิฉันกำลังนั่งอยู่หน้าร้าน ลูกสาวของดิฉันก็ได้วิ่งหน้าตาตื่นมาหาพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า น่ากลัว ในตอนช่วงโพล้เพล้ขณะที่แกกลับจากโรงเรียนมาถึง แกได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งเดินวนเวียนอยู่ในบ้าน ตอนแรกๆแกก็นึกว่าเป็นดิฉันจึงร้องตะโกนเรียก แต่เมื่อแกเข้าไปในบ้านกลับไม่พบใครสักคนเลย เห็นแต่เพียงวิกผมที่ดิฉันนำไปวางอยู่ที่เดิม หลังจากนั้นแกก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็หยิบวิกผมอันนั้น เอาไปลองใส่เล่น เพราะรู้สึกชื่นชอบความงามของเรือนผมวิกอันนั้น อย่างมาก แกก็ใส่วิกผมนั้นแล้วก็เดินขึ้นห้องไปยืนมองอยู่หน้ากระจก แล้วหวีผมวิกอย่างเพลิดเพลินด้วยความชื่นชอบ ขณะนั้นเองได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏอยู่ด้านหลัง โดยเห็นจากในกระจกเงาบานที่กำลังยืนส่องอยู่นั่นเอง เห็นอย่างชัดเจนใบหน้าของหญิงสาวนั้นเต็มไปด้วยริ้วรอยและความหมองคล้ำ และทำท่าจะดึงวิกผมออกจากหัวของแก แกก็สะดุ้ง สุดตัวและก็ตะโกนร้องลั่นด้วยความตกใจสุดขีด ก่อนที่จะรีบวิ่งมาด้วยความหวาดกลัว ลูกสาวดิฉันเล่าให้ฟังเหตุการณ์ ได้ประสบมาให้ฉันฟังทั้งๆที่เนื้อตัวแกยังสั่นด้วยความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่แกจะพูดโกหกในเรื่องที่เกิดขึ้น ดิฉันเองเมื่อได้ฟังดังกล่าวรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที พยายามปลอบลูกสาวเพื่อให้คลายความหวาดกลัวลงไป ดิฉันได้นำเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเล่าให้พี่สาวฟังและพี่เขย สามีของดิฉันและทุกคนตกความเห็นว่าเรื่องราวต่างๆอาจจะเกิดเพราะวิกผมอันนั้น ก็ได้เพราะไม่รู้ประวัติความเป็นมาของวิกผมอันนี้เลย และยิ่งไปกว่านั้นคือ มันทำจากผมของคนจริงๆ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าของเรือนผมอันที่ยาวสวยงามนั้น เป็นใคร และก็ตายร้ายดีหรืออย่างไร และเหตุการณ์แปลกประหลาดหลายๆอย่างก็เกิดขึ้น หลังจากที่นำวิกผมนี้เข้ามาในร้านและบริเวณบ้านนี้หลายครั้งนั่นเอง พวกเรา ได้คิดสรุปกันแล้วว่าควรนำวิกผมอันนี้ออกไปจากบ้าน โดยให้พี่เขยของดิฉัน นำเอาไปทิ้งไว้ในเขตวัดและหาก จะให้ดีควรจะช่วยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ด้วย เพราะไม่ว่าเธอคนนั้นจะเป็นใครอย่างไรก็ตาม การมาปรากฏตัวให้เห็นอย่างชัดเช่นนี้ คงต้องการความช่วยเหลือ ซึ่ง หมายถึงต้องการให้เราทำบุญให้นั่นเอง ถึงแม้ว่า เมื่อก่อนดิฉันเป็นคนไม่ค่อยเชื่อถือเรื่องเหล่านี้ นักสักเท่าใด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้ดิฉันต้องทบทวนในเรื่องดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง และมันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรที่ กับการที่เราทำบุญทำทานเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้ใครสักคน ที่คอยผลบุญกุศลอยู่เหล่านี้ ดิฉัน ได้ทำตามคำแนะนำของทุกคนหลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอหญิงสาว นี้ปรากฏให้เราเห็นอีกเลย ครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งเรื่องราวที่ เล่ากันมา ว่า ผีผู้หญิงอาจจะอยู่ในวิกหรือว่าผู้ วิญญาณผู้ตายอาจจะสิงอยู่ในวิกผมนะครับ ก็เลยขายทอดต่อๆกันมาครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็ขอจบเรื่องราวเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ติดตามวิดีโอต่อไปหากมีสาระดีๆผมก็จะนำมาฝากท่านผู้ฟังนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ